บ
สวัสดีครับ
สำหรับ วันนี้ก็ เป็นวันที่ 14 สิงหาคม 2567 นั่นหมายความว่า พวกเราได้มา ใช้ชีวิตร่วมกันประมาณ 14 วัน หรือบางคนก็ถ้ามาก่อนก็คือ ประมาณ 15-16 มื้อ 14 วันที่พวกเราได้มาหลายคนที่ สังเกตตั้งแต่มือปฐมนิเทศว่าไม่เคยใช้ชีวิตในวงหมอลำเลย อยากมาอยู่ก็คงจะ เรียนรู้แล้วก็เข้าใจ บ้างแล้วนะครับ ว่าจริงๆแล้ว มันต้องใส่ชีวิตแบบไหน ในการซ้อมมันก็สิ เมื่อยอีกแบบหนึ่ง ในการออกงานก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ซึ่ง สิ่งสำคัญที่สุด มันก็อยู่ในความห่วงใยของพี่ที่เป็นหัวหน้า คือจังไงได้บอกอยู่เสมอว่า ไอ้สิ คิดอยู่ตลอดว่าการที่พ่อแม่ พี่น้องหมู่เจ้า ไว้ใจอ้ายที่ปล่อยให้ลูกให้หลานมาอยู่น้ำอ้าย อ้ายก็ต้องคิดถึงหัวอกของผู้ปกครองพ่อแม่ แต่ในโดยรวมองค์รวมที่มันจะต้องดูแลหลายๆคนไปพร้อมๆกัน บางอย่างมันก็มีข้อจำกัด บางอย่างมันก็ทำได้บางอย่างมันก็ทำไม่ได้หรือบางอย่างมันก็ต้องค่อยๆปรับค่อยๆทำ แต่ ทุกๆอย่าง ก็โดยความห่วงใยทุกๆคนแล้วก็อยากให้ทุกคนอยู่แบบมีความสุข แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือเราก็ต้องทำความเข้าใจต้องเข้าให้ถึงว่า มันจะต้องเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าบางคนถ้าบ่เคยอยู่วงหมอลำเลยก็สิ มองว่ามันค่อนข้างที่จะลำบาก แต่สำหรับพี่ว่าชีวิตการเป็นหมอลำไม่เคยลำบากเลย แต่ก่อน รถบัสคันเดียวอัดกันไปทึ่งนางตะกี้ไปล่ำยีหลีแล้วเป็นรถสองแถวคันใหญ่ๆ พระเอกนางเอกเพิ่นสิได้นั่งเบาะอยู่ดอก แต่ขันหางเคียงนี่คือได้นอนเดียระดาษอยู่น้ำพื้นนี่ทึ่งขึ้นหลังคานักดนตรีนี่สิขึ้นหลังคา รถคันเดียวนี่เป็นหมอลำมูไปหาลำก็บ่เคยคิดว่าลำบาก ก็อาจสิชีวิตในยุคนั้นเนาะอันนี้คือบอกให้ฟังซื่อๆแต่มันคนละยุคแต่เล่าให้
แม่นี่แหล้วนั่งรถสองแถวไปลำ
แม่ก็เป็นหมอลำแม่เป็นนางเอกหมอลำดีเนี่ย นะครับ ก็เลยก็เล่าให้ฟังเฉยๆนะบ่แม่นว่าเจ้าสิเอามาบอกเห็นอย่างมาเปรียบเทียบไม่ได้เปรียบเทียบว่า ยุคนั้นมันเป็นแบบนั้นยุคนี้มันเป็นแบบนี้แต่เล่าให้ทุกคนฟังเฉยๆนะครับ เคยขี่รถไปกับคอนวอย เคยขี่รถไปกับอัดกันไปนี่ เทิงรถโซงเล้งนี่ รถเอาผูกเปนอนนี่ก็มี เป็นรถ เคยเห็นบ่รถขายงัวไหมลูก
ครับ
บัดนี้เขาเอาอู่ผูก อู่ผูก สานกัน ผู้ทั้งล่างก็นอน มาสมัยต่อมานี่ก็ได้ขี่รถบัส รถบัสก็เป็นรถพัดลม รถตะกี้ตั้งวงปีแรกก็ใจเกินร้อยก็เคยมีอยู่ แต่ว่าขายออกไปแล้ว ก็เสียดายอยู่ ซื้ออีเขียวสะอื้นรถคันนั้น พ่อซื้อมา อ้ายซื้อมา 100,000 <laughs> รถบัสคันบักใหญ่ซื้อมา 100,000 บ่มีเงินเนาะ อยากมีรถเป็นของตัวเอง ก็เลยซื้อ หาละมื้อถึงได้อยู่ได้หยังล่ะ ถ้าเป็นรถแบบนั้น แต่ว่าคันมีรถคันเดียว วงใหญ่ตะกี้ก็มีบ่เกินสองคัน ก็คืออัดกันไปนะฮะ แต่พอสังคมมันโตขึ้น ทุกอย่างมันโตขึ้น กฎหมายครอบคลุมบางสิ่งบางอย่างมันบ่ได้ ก็ปรับ ปรับเปลี่ยน เปลี่ยนมาเรื่อยๆ แต่ก็พยายามบืนที่จะให้มันดีที่สุดสำหรับพวกเรา โดยล่าสุดคือปีเนี่ย อย่างน้อยเฮาก็สิรู้สึกว่ามันดี คือมันมีรถแอร์เนาะ ทำงานเหนื่อยๆ มันก็จะได้นอนแบบเย็นๆ แต่ว่ามันสิ่งที่ต้องเน้นย้ำก็คือความเป็นแอร์นี่บ่เคยใส่เด้ลูก เคยใช้อยู่ แต่ด้วยความมักง่ายของเรา และด้วยบริบทที่มันต้องไปเรื่อยๆ ต้องรีบ ต้องเร่ง ต้องแข่งกับเวลาเนี่ย เฮาสิบ่ค่อยรักษาความสะอาด ถ้าเราคนเอาอาหารเอาอะไรขึ้นไปกินเสื้อผ้าไม่แห้ง แล้วรถพัดลมเนี่ยมันจะระบายอากาศได้ถูกไหมครับ เพราะว่ามันมีหน้าต่างใช่ไหมฮะ แต่รถแอร์ทีเนี้ยคือมันอีลุ่มปุ่มเป่าอยู่ในหั้นเลยเด้ คันแม่นเหม็นก็คือเหม็นนำกันนะฮะ ปีนั้นพ่อเคยเอามาใส่อยู่ เพิ่นก็มีแฟนคลับซื้อของทะเลมาฝากเนาะ พระเอก นางเอก หรือหางเครื่อง ของทะเลเอามาเก็บไว้โดยที่มันก็บ่รู้ อาจจะนึกไม่ถึง ก็เลยไม่ได้เช็ค เวลาผ่านไปก็เหม็นน่ะ เหม็นในรถแล้วเหม็นของผู้ใดเนาะ ว่าซั่น นางเอก ของพระเอก เขาก็เลยไปรื้อไปค้นกันในรถ หิ้วถุงอาหารทะเลขึ้นนอนคูโคบโคบอยู่ มีแต่ลุ่นโป่งขน อันนี้ก็นี่แหละ มันคือสิ่งที่เราจะต้องได้คุยกันในช่วงที่จะออกงาน คือปีนี้คือนั่งรถแอร์หมดทุกคนนะฮะ ตอนแรกอะนักดนตรีเขาอยากขอนั่งรถพัดลม เพราะว่าฟิลชายแท้เนาะ เพิ่นก็ได้ แต่ว่าอีกอันหนึ่งคือนักดนตรีเนี่ย เวลากลางคืนคือเพิ่นมีสองกะเนาะ เพิ่นบ่ได้เล่นจั่งซี้ เพิ่นก็อาศัยนอนเทิงรถจั่งซี้แหม แต่ปีนี้เราก็คงจะต้องได้มีการปรับแผนใหม่ เพราะว่าถ้าแอร์ก็ต้องแอร์ทุกคัน มันจึงสิบ่ได้มีข้อเปรียบเทียบกัน ก็เลยเว้าย้อนไปนี่คือ หมายความว่า อ้ายบ่เคยคิดว่าเจ้าของมาเป็นหมอลำแล้วมันลำบากเลย อาจสิเพราะว่าหนึ่งเป็นอาชีพที่รัก สองเราไม่มีทางเลือก เฮาบ่ได้เรียนหนังสือ เราไม่มีโอกาสทางการศึกษา เฮาบ่เคยเห็นเงิน แล้วสามอาจจะเป็นเพราะว่าพื้นฐานในครอบครัวบ่มีหยังอยู่แล้ว ลำบากอยู่แล้ว มันก็เลยบ่ได้นึกว่ามันลำบาก บ่เคยมีช่วงไหนที่มีความรู้สึกว่าเจ้าของลำบากเลย ก็มาเห็นคนสมัยใหม่ ทุกอย่างมันเอื้ออำนวย แต่ก่อนเต็นท์ก็บ่มีเด้ เต็นท์นี่ อันเต็นท์ให้นั่งนี่ก็บ่มี หางเครื่องนี่ต้องนั่งทางใต้ฮ้าน พระเอกนางเอกนี่ก็ต้องหานั่งนำศาลาวัด มื้อใดบ่มีศาลาวัดก็นั่งนำฮ่มไม้ฮ่มไหล มีถุงลายนี่ แต่เขาเอิ้นถุงเฉลิมพล คันหมอลำสมัยเก่าสิเอิ้นถุงเฉลิมพล ถุงสีรุ้งนี่แม่ลูก ในถุงนั้นก็สิมีเหมิดซุอย่างในอันเดียวนั่นเด้ บ่มีลังคือเดี๋ยวนี้ดอก บ่มีลังคือเดี๋ยวนี้ ลังนี่หัวก็สิมีหว่างไปอยู่ อ้ายไปอยู่ระเบียบ แต่กี้เพิ่นสิมีถุง คันบ่ซื้อถุงเฉลิมพล แต่กี้มันใบละ 200 กว่าบาท 100 กว่าบาทเนาะ ถ้าบ่มีถุงอันนั้นก็คือเอาผ้านี่เฮ็ดเป็นถุง แต่กี้ ในหั้นก็สิมีเกิบ มีเครื่องสำอาง มีชุด อยู่ในนำกันนั่นเลย แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ต้องพกไปคือคุอาบน้ำ เพราะว่ามีงานตลอดเนาะ เครื่องสำอางก็อยู่ในหั้น เกิบก็อยู่ในหั้น เดี๋ยวนี้คือรถมันก็บ่ได้หลายคันแม่นบ่ล่ะ ถุงนี่เฮาก็แบกขึ้นรถบัสแหน่ เฮาก็เอาขึ้นอันใดแหน่ ในอันเดียวกันนี่ สมัยนี้ห่าละคนสองลังสามลัง ลังเกิบก็ต่างหากพุ้นนี้ ไปออกงานนี่กางเต็นท์ขึ้นเฮ็ดเป็นโซนรับแขกพุ้นก็มีบางคนน่ะ คือจั่งสิบ่ย้ายไปไสจักเทื่อนี่ มีฮอดกาน้ำร้อน พัดลมก็อันค่อยก็บ่เอาเด้ เอาอันใหญ่ๆ อันปูสาดเรียบร้อยแล้ว สาดก็ปูสองผืน บุนี้ผืนหนึ่งย้านมันนั่งบ่สบาย สองผืนซ้ำบ่หนำยังกางเปลอีก เนี่ยทุกอย่างมันเป็นภาระหมด ภาระของเราก็คือเราก็ต้องเก็บ เพราะว่าคือเฮาได้อยู่ตรงนั้นประมาณ คือแค่แสดงเสร็จเราก็ต้องย้ายแล้วถูกไหม บางเทื่อคันเฮาเอาอีหยังไปอำนวยความสะดวกให้เจ้าของหลายเนี่ย มันก็ลำบากเรานั่นแหละ ลำบากเราแล้วมันก็ยังลำบากส่งผลถึงวงที่จะต้องหารถมาแก่มาขนให้พวกเราอีก เพิ่มเป็นภาระเป็นค่าใช้จ่ายอีกนะ ลังชุดก็ต้องรถคันหนึ่งต่างหาก พวก เป คนละอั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 นนี่ สมมุติว่า200คนนี่ซื้อมาผู้ละอันนี่ รถคันหนึ่งกับขนบ่พอเด้แม่นบ่ นั่นแหละเราก็ ด้วยการที่ว่า งานของเรามันต้องไปเรื่อยๆ อันไหนที่เราไม่จำเป็นแล้วก็ช่วงนี้ก็พยายามทำการบ้านได้ลูก หนึ่งล่ะเฮาสิได้ประหยัดสองเฮาสิบ่ต้องเมื่อยในตัวเฮาสามก็บ่ต้องมาเหมือนกับมารวมภาระคือสุดท้ายแล้วพ่อก็ต้องรับผิดชอบ เหมือนเดิม นะครับให้พวกเขาทำความเข้าใจไว้แต่ชุดยังไงก็ต้องเก็บ นะฮะโดยปีนี้พ่อซื้อลังให้เป็นลังอย่างดีเลยลังที่แบบว่าไม่แตกอันนี้คือซื้อให้ใช้ทุกคน ลังละ 2,000 ลังละ 2,000 ทั้งหมดมันก็มันเยอะจำนวนเยอะเนาะมันก็ตกไป 300,000 กว่าบาทถ้าเฉพาะซื้อลังอะ แต่ว่ามันก็ถาวร มันก็ใช้ได้เป็นแบบ10-20 ปี นะฮะ น้ำไม่สิ ตะกี้บ่มีน้ำ ประปาบ่มีอหย่างเด็กก็บ่ได้เรียกเข้าห้องน้ำดอก ไปวัดหาละวัดนี่ห่างห่าง ขอดเล่มอาบน้ำบางมือก็คือบ่อาบเลยหาละมือก็ไปอาบห้วยไปหางุ้มหอยงุ้มหยังเพิ่นยามเพิ่นเป็นบุญผะเหวด ไผมา ยามเพิ่นเป็นบุญผะเหวดเดือน3เดือน4จังซี่เนาะ ห้วยมันก็เริ่มขอดเริ่มแห้งก็ไปหางุ้มหอยไปจกกินหอยกินหยังผุนยามแลงก็จังเข้ามาลำเดี๋ยวนี้มันก็บ่เป็นจังซั่น นะครับแต่มันก็จริงๆแล้วก็อยากให้พวกเขาอยากบอกให้ทุกคนฟังแล้วก็อยากพาพวกเราย้อนอดีต ไปเพราะบางอย่างในความที่บอกว่ามันค่อนข้างที่จะลำบากแต่มันก็มีความสุขความผูกพันคือแต่ก่อนหมอลำเนี่ยหมอลำมู ค่านิยมมันสิ มันต้องไปเป็นมูคณะมันมีรถของเจ้าของ อ้ายมีรถตั้งแต่ตอนอายุมีรถเก๋งตั้งแต่ตอนอายุ18ปีสมัยนั้นอยู่น้ำคณะแก่นนครบันเทิงศิลป์ แต่ว่าบ่เอารถไปดิจนมาถึงระเบียบวาทศิลป์นี่ มาระเบียบวาทศิลป์หาเงินต่อปีได้เป็นล้านแต่บ่เคยเอารถไปมีรถเก๋งแล้วมีรถ กระบะแล้ว แต่เพิ่นคือมันเป็นค่านิยมมาเฮาต้องไปน้ำมูแหมมันเป็นหมอลำมูเนาะเป็นมูเป็นคณะหาเป็นหยังมันก็สิได้เห็นได้ฮู้นำกันได้เอิ้นกันใส่ง่ายจังซี่นะแล้วเฮาก็บ่ได้เปลียงน้ำมูกน้ำมันบ่คือคันเฮาเอาไปเองแน่นอนที่สุดคือเฮาต้องรับผิดชอบเอง แต่เดี๋ยวนี้โอ้ย ปีนี้ พ่อพี่หรืออ้ายอยากให้หมู่เจ้า save โดยเอารถแอร์มานี่ก็อยากให้หมอลำเพิ่นนั่งนำกันพร้อมพุ่นละ เราไม่จำเป็นเราก็ไม่ต้อง คือความเป็นส่วนตัวก็ตัดออกซะ มันก็ไม่ได้ถึงกับว่าต้องอันนี้ดอก หมู่พวกเขาก็อยู่ได้ คืออยากให้ทุกคนเก็บเงิน พี่ก็เลยเอารถแอร์มาให้ เพื่ออยากให้พวกเขาเซฟ บ่ต้องเอารถเจ้าของไป สำหรับผู้มีรถก็เด้อบิลลี่เด้อ
ครับ
ต้องสิบ่ได้เติมน้ำมัน เราก็จะได้เก็บนะ แต่ก่อนนี่อัดกันไปก็ไป แล้วก็ค่านิยมก็ คันผู้ใดเอารถไปนี่สิมองแล้ว โอ้ มันคือจั่งคักแท้น้อ พู้นแหล้ว หมู่เว้าพื้นนะ มันคือคักแท้น้อ เอาฮอดรถมาพู้นล่ะ มันเป็นเรื่องแปลกเลยนะ ถ้าใครเอารถไปแต่ก่อน แต่เดี๋ยวนี้มันกลายเป็นธรรมดา แต่เรา พี่ก็อยากให้พวกเราฝึกนั่นแหละ ว่ามันอะไรที่มันพอ มันก็ไม่ถึงกับขั้นว่าต้องคำว่าอดทนหรอก ถ้าใส่คำว่าอดทน เอาไปเอามา มันสิบ่ได้เฮ็ดหยัง เข้าใจบ่ เอาไปเอามามันจะได้ ถ้าเรามัวแต่ว่า เออ มันต้องอดทน มันต้องลำบากเสีย มันก็ไม่ใช่ มันไม่ได้ถึงขนาดนั้น ถ้าเราคิดว่าการมาอยู่ตรงนี้แล้วมันต้องใช้คำว่าอดทนนี่ เฮาสิเป็นคนบ่มีอาชีพเลยสักมื้อหนึ่งนะครับ